กรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกเนี่ยเขามีการแนะนำประชาชนนะคะ บอกว่าอยากให้ดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์แผนจีน เขาชูอันนี้เลยนะ กระเทียม เออ พร้อมทั้งสี่น้ำสมุนไพรไทยและสามชาจีน เขาบอกว่าจะช่วยเสริมเกราะป้องกันร่างกาย โดยเฉพาะโรคที่มากับอาหารที่มีไขมันสูง อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะช่วยลดอาการเจ็บป่วยช่วงเทศกาลตรุษจีนได้ นะเพราะว่าพอตรุษจีนปุ๊บเนี่ยประชาชนก็มักจะบริโภคอาหารจำพวกแป้งใช่ไหมคะ เนื้อสัตว์ที่มีไขมันน้ำตาลสูง อาหารไขมันสูง ซึ่งอาหารเหล่านี้มันมีผลกระทบกับการทำงานของหัวใจ ซึ่งทำให้หัวใจเนี่ยทำงานหนัก แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา แล้วก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของการเกิดโรคหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือด โรคความดันไขมันอ่ะโรคความดันโลหิตสูง
อืม
ไขมันในเลือดสูง และเบาหวานนั่นเองค่ะ โอ้โห หลายโรคเลย เพราะฉะนั้นตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเขาบอกว่าอยากให้รับประทานสมุนไพร ที่มีส่วนสำคัญในการช่วยลดไขมันในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะ แล้วก็สมุนไพรใกล้ตัวนาน่าจะชอบหรือเปล่าที่หาได้ในครัวเรือนก็คือกระเทียมค่ะ
อ๋อ
เออเขาบอกว่ากระเทียมเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมฉุน มีเอนไซม์ออลิเนสนะคะสรรพคุณก็คือช่วยลดระดับไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกาย ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดและลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ ส่วนน้ำสมุนไพรที่อยากแนะนำให้รับประทานก็คือน้ำตรีผลาค่ะ นาชิตรู้จักไหม
คุ้น
หาสิ <laughs> คุณมือเลื่อนเมาส์อยู่นั่นแหละ น้ำตรีผลาค่ะ
คุ้นคุ้น
ซึ่งประกอบด้วยผลไม้สามอย่าง สมอไทย สมอพิเภก แล้วก็มะขามป้อม อืมสรรพคุณก็บอกว่าช่วยลดไขมันในเลือด
อ๋อ
ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ บอกว่าอันนี้มันเป็นยาแผนไทยนะคะ ในบัญชียาหลักแห่งชาติเลย
อืม
น้ำกระเจี๊ยบสรรพคุณลดไขมันในเลือดช่วยลดความดันโลหิตสูง รวมถึงลดความเหนียวข้นของเลือดลงทำให้การไหลเวียนดีขึ้น และน้ำตะไคร้สรรพคุณก็คือลดความเครียดค่ะ เออ ใครที่เครียดมากๆนะทำงานเครียดก็ไป ดื่มน้ำตะไคร้ได้ นอกจากลดความเครียดเขาบอกว่าช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยนะ ก็คือกรดยูริกไง กรดยูริกนี่คือเกาปะ
ใช่
เออ คุณก็ต้องทานเยอะๆนะ
ใช่
แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อขับลม แล้วก็น้ำขิงเนี่ยเขาบอกสรรพคุณก็คือบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือไมเกรน โอ้
จริงๆพืชสมุนไพรนี่มันมีประโยชน์หมด
ใช่ค่ะ
นะครับเท่าที่คุณพูดมานี่ก็คือ มันเป็นสมุนไพรทั้งหมด
ดีหมด อืม
แล้วก็แต่ละชนิด
ค่ะ
แต่ละชนิดก็จะมีสรรพคุณ แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
มีประโยชน์ ทุกชนิด
เขาบอกว่าเหมาะที่จะรับประทานในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ
นะ
ในการปรุงน้ำสมุนไพร แต่ที่สำคัญคือไม่ควรใส่น้ำตาลค่ะ ถ้าใครอาจจะติดความหวานต้องการความหวานเขาบอกขอแนะนำให้ใช้สมุนไพรหญ้าหวานหรือชะเอมใช้ทดแทนความหวานของน้ำตาลได้ เพื่อที่จะนำไปปรุงผสมในเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไปในซูเปอร์มาร์เก็ตเขามีนะ ที่เขาทำเป็นแบบสำเร็จรูปเลยอ่ะ
เป็นซองๆเนี่ย
เออเขาเขาจะเขียนเลยว่าเป็นน้ำเชื่อมจากหญ้าหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาสกัดมาแล้วแล้วก็เป็นผงๆเนี่ย
เออ เป็น เป็นน้ำเหมือนน้ำเชื่อมเลย สกัดมาแล้วเป็นน้ำเชื่อมเลย แต่ว่าพอไปอ่านเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าอันนี้คือจากหญ้าหวานนะ เออ ก็ดีหน่อยดีกว่าเราไปใส่แบบน้ำตาลอะไรแบบนี้ไงคะ
อันนี้ต้องเป็นสายที่แบบว่า คือรักสุขภาพจริงๆนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่นะ
คือแบบเป็นคนดูแลตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็รักสุขภาพมากๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าสำหรับศาสตร์การแพทย์แผนจีนเขามีข้อแนะนำแบบนี้นะคะว่า
ครับ
ไม่ควรรับประทานอาหารต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ไม่รับประทานอาหารอิ่มจนเกินไป เพราะจะทำให้ม้ามและกระเพาะอาหารทำงานหนัก รับประทานอาหารในแต่ละมื้อโดยยึดหลักที่ว่ามื้อเช้ารับประทานอาหารที่ดี มื้อกลางวันรับประทานอาหารแต่พออิ่ม มื้อเย็นรับประทานให้น้อย และควรดื่มชาสมุนไพรร่วมด้วย ชาสมุนไพรที่ว่านี่ก็เช่น ชาดอกคำฝอย อ่า นะคะ ก็มีสรรพคุณทั้งลดป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด ลดความดันโลหิตบำรุงหัวใจ แล้วก็มีชาปัญจขันธ์ ลองไปหาดูนะ ชาปัญจขันธ์นะคะ หรือว่าภาษาจีนเขาเรียกว่าเจียวกู้หลานนะคะ อันนี้ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ รักษาสมดุลในการเกิดของไขมัน ลดความเสี่ยงหัวใจวายเฉียบพลัน ทำให้กระบวนการเผาผลาญไขมันเนี่ยมันดีขึ้น โอ้ แล้วก็ชาเก๊กฮวย เออ อันนี้ก็คือเนี่ย หลายคนอาจจะทานอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดื่มอยู่แล้ว สรรพคุณก็แก้ร้อนใน กระหายน้ำ ร่างกายสดชื่น นะ มีฤทธิ์ลดระดับความดันโลหิต ช่วยป้องกันโรคหัวใจหลอดเลือดค่ะ นะคะ นี่แหละนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จริงๆไม่ตรุษจีนก็ดูแลตัวเองได้เนาะ
ใช่
เอาศาสตร์นี้แหละไปดูแลตัวเอง สูตรนี้เลย ข่าวนี้เลยนะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็ก็เป็น เป็นข้อมูลความรู้
อืม
นะครับสำหรับคนที่แบบว่ายัง ยังไม่ได้เริ่ม
ค่ะ
นะยังไม่ได้เริ่มแล้วก็กำลัง กำลังหาข้อมูล หรือว่ากำลังมองหาเอ๊ะเราจะ กินหรือว่าทานสมุนไพร
ค่ะ
อะไรดี
ค่ะ
นะครับอะไรดีนะ
เออ นะคะอ่ะ
อาจจะเริ่มสักหนึ่งถึงสองชนิดก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยว่ากันไป
เอาดิฉันถ้าเป็นดิฉันนะ ดิฉันเริ่มจากชาเก๊กฮวย <laughs> ง่ายสุดแล้ว
คือถ้าได้อย่างที่คุณพูดมาเนี่ย คือมันคือมันเป๊ะอะ
แต่น้ำตาลต้องไอ้นี่ด้วยนะ ต้องเป็นแบบหวานน้อย หรือเป็นแบบจากหญ้าหวานด้วยนะ
คือถ้าทำได้คือเป๊ะมาก
เนาะ
เออ
โอ้ ลองดู ลองดูก็เริ่มละกัน ถือเป็นโอกาสปีใหม่จีน ปีใหม่ไทย เริ่มต้นดูแลสุขภาพให้ห่างไกลโรคละกันนะคะ
ได้